กราบสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศของเมื่อวานนะคะ ตอนเย็นค่ะ ที่บ้านสามบุญนะคะเนี่ยค่ะ น้องหมาก็พากันมานอนเล่นที่หน้าบ้านนะคะ ก็ไม่ได้หนาวเยอะไม่ได้เย็นเยอะนะคะ ช่วงนั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนเย็นก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนเย็นค่ะ ค่ะ ตอนเช้ามาก็มาดูแลเด็กๆนะคะทำความสะอาดนะคะ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหาร ให้กับเด็กๆนะคะ ค่ะ ตอนเช้ามานะคะ อันนี้ช่วงเย็นนะคะ อันนี้ช่วงเย็นนะคะ ตอนเช้าก็นี่แหละค่ะ ดูแลเด็กๆ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนทรายแมวให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ วันนี้ ก็เอา น้องหมิวน้อยเข้าไปเล่นกับพี่ๆในกรงใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ส้มนะคะ ที่ท่าน เมตตาได้ซื้อน้ำดื่มให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ส้มและก็ครอบครัวของคุณแม่ส้มนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะ ท่านก็ได้เมตตาน้ำดื่มให้กับเด็กๆบ้านสามบุญมาโดยตลอดนะคะ ก็ขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดี มีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ท่านปลอดภัยค่ะ แล้วก็แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณป้าเดือนด้วยนะคะ ที่ท่านเมตตา ให้แม่น้อยนะคะ เอาไว้ใช้จ่ายกับเด็กๆด้วยนะคะแม่น้อยก็ขอให้คุณป้าเดือนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็ขอให้คุณป้าเดือนค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณป้าเดือน แล้วก็แม่ส้มแล้วก็พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ สมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกๆเรื่องค่ะ ค่ะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนเช้าค่ะ เด็กๆนะคะ เด็กๆในบ้านสามบุญนะคะ หลังจากที่แม่น้อยไลฟ์สดเสร็จนะคะ แม่น้อยก็ถ่ายคลิปไว้นะคะ เด็กๆจะเล่นเหนื่อยกันนอนตื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็ชอบกินน้ำมากเลยนะคะ เด็กๆชอบกินน้ำค่ะ กินน้ำบ่อยมากเลยนะคะ เด็กๆน้องหมิวน้อยนะคะ น้องหมิวน้อย น้องบุญเกิด น้องบุญช่วย แล้วก็น้องส้มเปรี้ยวนะคะ เขาก็มีความสุขมากนะคะ ที่ได้เข้าไปเล่นกับพี่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็มาส่งน้ำแม่น้อยนะคะ เนี่ยค่ะ กินหาอาหารก็อร่อยอร่อยกันมากเลยนะคะ ได้แย่งกันกินได้กินอย่างมีความสุขอิ่มหนำสำราญนะคะ กินเสร็จก็มีที่ชมนกชมไม้นะคะ ออกมาชมนกกันค่ะ ตรงประตูกันนะคะ อันนี้นะคะ ถอดเสื้อออกให้น้องแล้วนะคะ หลังจากที่น้องเล่นเหนื่อยนะคะ กลัวน้องร้อนนะคะ <laughs> ถอดเสื้อให้น้องแล้วนะคะ หลังจากที่เล่นเหนื่อยนะคะ แม่น้อยก็ถอดเสื้อให้น้องบุญเกิด น้องบุญช่วย แล้วก็น้องส้มเปรี้ยวนะคะ <laughs> เล่นกันซุกซนจริงๆค่ะ เล่นกันซุกซนมากนะคะ ตอนเย็นถึงจะใส่ให้น้องใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ นอนกันเป็นแพ็คคู่เลยนะคะ นอนเบียดกันก็อบอุ่นมากเลยนะคะ พี่บุญทวีนะคะ เนี่ยนะคะ เด็กๆก็ชอบกินน้ำนะคะ ขนาดอากาศเย็นๆ เด็กๆก็ยังชอบกินน้ำมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ใส่เสื้อให้อยู่นะคะ หลังจากนั้นมาแม่น้อยก็ถอดให้แล้วนะคะ คือเห็นเสื้อหลุดด้วยนะคะ เสื้อหลุดก็เลยต้องถอดออกให้น้องนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณป้าเดือนแล้วก็คุณแม่ส้มอีกครั้งนะคะ ที่ท่านมีเมตตาแล้วก็ที่ท่าน สนับสนุน แล้วก็มีที่ท่านมีเมตตาแล้วก็คอยสนับสนุนเด็กๆบ้านสามบุญมาโดยตลอดนะคะกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งค่ะ อันนี้พี่บุญชูนะคะนอนในอุโมงค์ตัวสีฟ้าๆนะคะพี่บุญชูนะคะ <laughs> น้องบุญช่วยก็ไปหนุนน้องซะด้วยหนุนพี่เลยนะคะหนุนพี่เลยนะคะ กล้องก็กลับไป <laughs> เวียนหัวกล้องไหมคะ แม่น้อยก็เลยลืมปิดนะคะพอลืมปิดแล้วมันคลิปเลยต่อกันนะคะ อันนี้ถอดให้ก็มา ดูแลตัวเองนะคะน้องส้มเปรี้ยวค่ะ ถอดเสื้อให้แล้วนะคะเนี่ยค่ะตอนเย็นถึงจะใส่ให้น้องใหม่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ